สวัสดีค่ะ กลับมาตามคำเรียกร้อง ว่าเราคิดยังไงกันถึงตัดสินใจลาออกถามนกก่อนเลย
อืม
นกเริ่มมีความคิดไอเดียที่จะลาออกอะยังไง
อืม
เมื่อไหร่ตอนไหน
อืมต้องบอกว่าอาชีพเราทำรับเอ่อเรารับราชการกันเป็นพยาบาลเนาะโดยส่วนตัวของนกเนี่ยไม่ได้ชอบตั้งแต่แรก
อืม
แต่ตอนเด็กๆเนี่ย ไม่ จะบอกว่าพ่อเสียตั้งแต่เด็กก็เลยไม่ อ่าคนรอบข้างเขาก็อยากให้เราทำงานที่มั่นคงก็เลยผลักดันให้เราเรียนพยาบาลแล้วก็ทำงานมาแต่แล้วก็พอรู้ว่าตั้งว่าตัวเองไม่ชอบตั้งแต่แรกเนี่ย
อืม
ก็หาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไง
อืม
จะออกมา
แปลว่านกรู้ตัวไวว่าตัวเองอะไม่ชอบ
ใช่ใช่ส่วน
อืม สำหรับตัวเองนะ ต้องบอกว่าตอนมาทำงานวิชาชีพพยาบาลเนี่ยรับราชการเนี่ยชอบมากแล้วก็ภูมิใจมากเนื่องจากครอบครัวตัวเองมาจากพ่อแม่ไม่ได้เรียนหนังสือเรียกว่าเรียนหรือไม่เรียนดีแล้วพ่อจบปสองแม่จบปสี่รวมกันสองคนปหก
อืม
แล้วตัวเองเนี่ยจบปริญญาพอจบปริญญาก็มีความรู้สึกเฮ้ยภาคภูมิใจแล้วก็มี
อ๋อ ค่ะ อืม
มีงานมีเกียรติมีคนนับหน้าถือตาก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช่แล้วก็ได้เงินด้วยนะถึงแม้ว่าตอนนั้นจะได้แค่เท่าไหร่วะหกสามหกศูนย์มอเตอร์
อืม อืม จบมา ใช่ <laughs> หกพันกว่าบาท
เออ เฮ้ยหกพันกว่าบาทแต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันพอนะมันทำไมดูมีเงินเหลือมีเงินให้พ่อให้แม่ด้วยเนาะอ่ะโอเคทีนี้พอทำงานไปสักระยะหนึ่งโจทย์ชีวิตมันเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตมันเปลี่ยนเรามีครอบครัวสามีเสียชีวิต
ใช่ อืมอืม อืม
กำพร้าผัว
อืม
<laughs> แล้วก็มีแต่ลูกแล้วก็พ่อเนี่ยอายุเยอะขึ้นอายุเกือบร้อยเก้าสิบสี่ตอนนั้นที่เริ่มมีความคิดพ่ออายุเก้าสิบสี่ลูกสาวเนี่ยอายุแปดเก้าขวบไม่มีพ่อตัวเองทำงาน
อืม
อ่าการประจำแล้วก็พออยู่ในความรับผิดชอบในเรื่องของการวางยาสลบมัน มันถูกตาม emergency อยู่เรื่อยๆเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาเราจะลาหรือจะไปดูพ่อแม่มันเหมือนเราต้องขออนุญาตทุกคนรอบตัวแต่ไม่เคยได้รับคำอนุญาตหรือไม่เคยขออนุญาตพ่อหรือลูกหรือว่าคนในครอบครัวเวลาเราจะไปไหนแต่ตรงกันข้ามเรากลับต้องขออนุญาตคนอื่นๆซึ่ง
อืม
ซึ่งมันย้อนกลับถามตัวเองเฮ้ยมันใช่ไหมมันใช่ไหมมันใช่ไหมอยู่ตลอด
อืม
ก็เลยเริ่ม
มันเหมือนว่าชีวิตมันไม่ใช่ของเราอ่ะเออ
มันไม่ใช่ของเราเออใช่ใช่ชีวิตมันของใครกันแน่ใครกำหนดคนในครอบครัวเรากำหนดหรือคนรอบข้างเฮ้ยคืออะไรวะ
อืม
มันมันก็เริ่มแล้วเราก็
อืม
อีกอันนึงพี่นกกับเราเหมือนกันคือเราชอบเรียนรู้นะเราชอบไปอบรมเราชอบหาเรื่องเสียตังค์ไอ้ที่ไปอบรมฟรีๆนี่ไม่ไอ้ที่เสียตังค์นี่ไปหมดอะ
อืม
แอบไปก็มีนะอันนี้ก็โดนสามีด่าอันนี้ก็แอบไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ลูกรู้ว่าไปอบรมอะไรกันแต่
เออ
เราเรียนรู้อยู่ตลอดนะ
ใช่
เนาะ
ใช่อันนี้เราจะมาเล่าว่าต่อไป
อ่า
ว่าเราเตรียมตัวยังไงนะคะว่าเราเตรียมตัวทุกคนบางคนอยาก
อือหือ
เล่าอะอยากแชร์ว่าเราเตรียมตัวยังไงก่อนออก แล้วก็เราสามารถเติบโตขึ้นได้
ใช่
เรื่อยๆ
อืม
นะคะ
อือหือ
อืมบางคนยัง เครียดเรื่องนี้เลยไม่กล้าลาออก
ใช่จริง ใช่ใช่
ครั้งต่อไปเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย